เอาละครับก็สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับรายการ Ninety Write นะครับรายการที่ไม่มีคนดูนะครับคอนเซปต์ของเราคือไม่มีคนดูฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Plants vs Zombies นะครับเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะ อะไรดี เอาเป็นกูไม่รู้แล้วกัน กู ไม่รู้ เกมนี้เชื่อว่าทุกคนถ้าเป็นเด็กยุค 90 น่าจะเคยเล่นกันนะในห้องคอม ตอนเรียนสมัยยังเรียนอยู่ คือคลิปนี้ผมตั้งใจจะมาแบบไม่ได้เล่นจริงจังนะประมาณว่า จะเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะครับเพราะว่าจะให้เล่นอย่างเดียวโฟกัสกับเกมอย่างเดียวมันจะไม่สนุกเอานะฮะ นี้ก็เลยจะมา เล่นมันเป็นฉากหลังนะครับผมแต่เนื้อหาของคลิปนี้จริงๆแล้วก็คือจะมาพูดไปเรื่อยแล้วกันพูดออกทะเลเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วเป็นคนที่พูดออกทะเลได้เก่งอยู่แล้วนะครับ คนดูช่วยคิดนะฮะว่าเล่นเกมอะไรดี เฮ้ยทุกคนเป็นกันไหมเวลาแบบว่า ผมกินชานมไข่มุกเว้ย ตอนดึกๆเลยสักเท่าไหร่วะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้เอ้ย 3 ทุ่มประมาณนี้เขาบอกว่าของหวานจะทำให้สมองมันแล่นมันก็เป็นความจริงกินแล้วมันรู้สึกแบบว่า สมองมันแล่นอ่ะ ถ้าสมมติว่าเรากินกาแฟตอนดึกมันก็จะไม่หลับชานมก็เป็นเหมือนกันสำหรับผมเป็นคนอื่นไม่รู้กูไม่รู้คลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นเกมนี้หรอกก็คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรด้วยแล้วก็ มันเป็นเกมเก่าด้วยเกมนี้มันเป็นเกมในดวงใจของผมสมัยเก่าเลยเว้ยผมก็เลยมาเล่นด้วย เกมนี้มีในโทรศัพท์ด้วยนะโหลดฟรีครับถ้าเป็นในโทรศัพท์แต่ว่าถ้าเป็นในคอมก็อุดหนุนเขานะครับ ผมใช้อะไรวะ Origin ใช้ EA Play มันก็เลยโหลดฟรีนะครับแต่ถ้าไปซื้อเองน่าจะเป็น ที่ผมนึกออกแล้วผมจะเล่าเรื่องอะไรดี ผมเล่าเรื่องสวนสนุกดีกว่า ก็ไม่รู้ว่ามีใครอยากฟังหรือเปล่านะครับแต่กูจะเล่านะฮะ สวนสนุกที่ผมเคยไปครั้งแรกในชีวิตเลยก็ นึกไม่ออกว่ะ น่าจะเป็นสวนนะครับสวน ข้างหลังไปเติมเอาเองนะ ไม่รู้ว่ากูพูดไปแล้วแม่งจะมาฟ้องกูหรือเปล่านะ ไปครั้งแรกไปสวนอายุเท่าไหร่วะน่าจะอายุประมาณ12มั้ง ตอนนั้นก็เด็กมาก12อยู่ประมาณปใช่วะ12 10ขวบวะน่าจะ10ขวบจำไม่ได้นะครับแต่ น่าจะ10ขวบประมาณนั้นนะครับอยู่ประมาณป.4 มันจะมีแคมเปญของ บริษัทอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ให้ ที่มีให้เด็กไป เฉพาะเด็กนะตอนนั้นผมก็ไปผม10ขวบใช่ไหมผมก็ไปคนเดียวด้วยแหละตอนแรกไปถึงไปตอนเช้านะเขาก็จะมีให้ต่อแถวคือแถวเนี่ยมันจะเป็นของปนั้นๆนะสมมติว่าถ้ามึงอยู่ป.6 ก็จะเป็นอีกแถวหนึ่ง ถ้าอยู่ปไหนก็จะเป็นอีกแถวหนึ่ง ทีนี้เนี่ยผมมาผมก็ไม่รู้เว้ยเพราะแม่งไม่มีป้ายเขียนบอกเอาไว้ว่า ปอนี้มึงต้องนั่งแถวนี้นะไม่มีเว้ยแม่งไม่มี ผมก็เลยไปนั่งแถวแถวนึงนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแถวนั้นมันปอไหนมึงเข้าใจปะ แล้วคือกูก็มารู้ทีหลังหลังจากนั่งไปแล้วอะเพราะมันเป็นแถวของป.6 เอาเหี้ยแล้วกูวางเหี้ยกูเด็กงั้นเอาระเบิดไปแดก โอเค แต่คือกูนั่งไปแล้วก็จะให้กูลุกออกมาแล้วก็ไปนั่งแถวอื่นก็ไม่ใช่ใช่ไหม ผมก็เลยนั่งต่อไปเว้ย คือสมัยนั้นเนี่ย ถ้าใครเป็นรุ่นพี่เนี่ยคือสมัยประถมใช่ไหมถ้าสมมติใครเป็นรุ่นพี่เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบว่ากูเป็นพี่ไง ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเป็นเว้ยคือแบบรู้สึกว่ากูเป็นรุ่นพี่แล้วกูรู้สึกว่ามีอำนาจอ่ะมันเหมือนมีอำนาจในมือมันสามารถข่มเด็กได้ให้ลมแบบว่ากูเป็นรุ่นพี่นะสามารถไว้ใจกูได้เลยสามารถเชื่อใจกูได้เลยเดี๋ยวกูจะช่วยพวกมึงเองประมาณนี้เลยนะผมก็เลยต้องแอคเนียนเป็นรุ่นพี่เว้ย กูแม่งกลายเป็นคนแบบโอ้โหดึงหน้าเลยหน้าตึงเลย ก็ไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าผมอยู่ป.4 นะ แต่คือตัวมึงอะคือขนาดตัวแล้วก็ เรียกว่าอะไรขนาดตัวแล้วก็ลักษณะคือแม่งไม่ใช่เด็กแม่งไม่ใช่เด็กม.6 แน่เด็กป.6 แน่ๆแล้วจากนั้นทั้งวันนี่เราก็ไปเข้าฐานไปเล่นกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ อ้าวชิบหายแล้วทำไงดี อ้าวงี้ดีกว่านี่โอเค ไปเข้าเครื่องเล่นสวนสนุกนะครับนู่นนี่นั่นนะมีบ้านหิมะให้เข้า เฮ้ยไม่ใช่สิบ้านหิมะมันไม่ได้อยู่ที่สวนนี่หว่า ปิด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 โอ้โหกูพูดชื่อเครื่องเล่นได้ไหมเนี่ย แม่งจะติดลิขสิทธิ์หรือติดที่อะไรไหมเนี่ย เป็นหอคอยแล้วกันเป็นหอคอยสูงๆที่ให้มึงนั่งขึ้นไป แล้วมันจะมองวิวจากข้างบนลงมาได้นะเป็นแบบนั้นเลยเป็นอันนั้นเลยแล้วตอนกลางวันเราก็กินข้าวเที่ยงนะครับ แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมนันทนาการให้เล่นนะฮะซึ่งก็เป็นปกติของอะไรพวกนี้อยู่แล้ว จำได้ว่าตอนสุดท้ายเนี่ย คุณจำรถไฟที่มันไม่ใช่รถไฟดิรถที่มันอยู่ตรงทางรถไฟที่มันใช้มือปั๊ม เพื่อไปได้ปะมันจะเป็นคันเร่งยกลงอ่ะ มันจะเป็นคันโยกยกขึ้นยกลงเพื่อปั๊มอ่ะ เพื่อรถมันไปข้างหน้าต่อได้ คล้ายๆประมาณแบบนั้นนะแต่ไม่ใช่นะครับแต่เราเป็นรุ่นพี่ไงเราทำตัวเป็นรุ่นพี่ไง เราทำตัวเป็นรุ่นพี่ไงเราก็ต้องแอคหน่อยต้องแอคหน่อยให้รุ่นน้องมันแบบเคารพเราหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็เหนื่อยมากไอ้เหี้ยเหนื่อยมากๆแต่ก็ผ่านไปนะครับผมตอนสุดท้ายกำลังจะกลับบ้านมันก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่ เขาจะแจก กระเป๋าพลาสติก นึกภาพออกไหมกระเป๋าพลาสติกใสๆแล้วก็ให้เราวาดรูปได้ สีก็จะเป็นสีที่มัน เหมือนสีเพ้นท์อะประมาณว่าสี เขียนใส่พลาสติกแล้วมันไม่ลอกออกอะก็ให้วาดรูปนะครับผมก็วาดรูปแบบวาดรูปโง่ๆเลยมึงคิดไหมว่าตอนนั้นน่ะเด็กอายุ10 ขวบอะมึงจะเอาเหี้ยอะไรวาดสวยวะ แต่ผมแอบเห็นคนอื่นแม่งวาดสวยมากเลยนะเว้ยสิ่งที่ กูวาดกับสิ่งที่คนอื่นวาดแม่งคนละอย่างเลยเขาแม่งวาดสวยมากแต่กูวาดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ก็การที่ผมเนียนเป็นรุ่นพี่ก็ความไม่แตกนะครับไม่มีใครจับได้ถ้ากูไม่พูดมันจะไม่มีใครรู้เว้ย ก็จบไปสำหรับเรื่องนี้นะฮะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่ กูก็เนียนอยู่ แล้วก็จะมีผมไปสวนสนุกกับเพื่อนเว้ยไปกันเพื่อน2 คนนะครับเพื่อนผู้ชายนะเพื่อน2 คนตอนเท่าไหร่วะ ตอนม.5 ครับไปที่ ความฝันนะครับ ไปที่โลกแห่งความฝันนะครับไปแปลภาษาอังกฤษกันเอาเองนะ ก็จะเป็นตั๋วที่เป็นกำไล ติดไว้ที่มือ เอานี้ให้โชว์ให้เขาดู เล่นได้ไม่จำกัดรอบ ไม่จำกัดจำนวนเครื่องเล่นด้วย แล้วแม่งอย่างสนุกเล่นเกือบครบอะ แต่ผมจะไม่ชอบเล่นไอ้ที่มัน หวาดเสียวสุดๆเลยก็คือพวก อะไรวะ เฮอริเคนอะ ทอร์นาโด กับเฮอริเคนเรียกถูกไหมเนี่ย แต่รถไฟเหาะอันนี้ผมเล่นนะ ผมเล่นไปรอบนึง แล้วก็เล่นต่ออีกรอบนึง แล้วก็เครื่องเล่นอีกเครื่องเล่นนึง เครื่องเล่นนี้สนุกมาก ชื่อว่า Black Hole ไม่ใช่เหี้ยกูจำผิด ที่มันเป็นจานหมุนอะแล้วมันจะให้นั่งแล้วก็หมุนหมุนหมุนอะหมุนไปเรื่อยๆแล้วที่มันมีคลิปที่คนเขามายืนอยู่ตรงกลางแล้วเขาไม่ร่วงอะผมติดใจเลยเล่นอีกรอบนึงเว้ยส่วนเพื่อนแม่งไม่ไหวแล้วแม่งอ้วกแล้ว แล้วผมไปครั้งล่าสุดนี่ก็ปีที่แล้วเว้ย ผมจำได้แม่นเลยไอ้สงกรานต์เว้ยใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ดิ ลอยกระทง ลอยกระทงที่สวนอีกแล้ว ถึงไหนแล้ววะ ถึง ขายตั๋ว คือขายตั๋ว ออนไลน์ ผมก็ซื้อแล้วก็ให้มันตัดบัตรซื้อเสร็จกับเพื่อนอีก2 คน เราไปกัน3 คน มันจะมีเพื่อนที่มอ ของผมชวนก่อน เพื่อนกลุ่มหนึ่ง ที่ผมแม่งไม่สนิทด้วยเว้ย ผมก็ชวนเพื่อนอีก2 คนนะครับไปกันโดยที่ไอ้เพื่อนกลุ่ม โดยที่ก็ไม่ได้บอกไอ้เพื่อนกลุ่มแรกนะว่ากูชวนเพื่อนมาเพิ่ม2 คน ไปเสร็จวันนั้นจำได้เลยจำได้แม่นเลย ฝนแม่งตก ตกตอนจะถึงนี่แหละฝนแม่งตกแล้วกูเปียก เราจะมีให้สแกนหน้าทางเข้าเพราะว่าเราซื้อตั๋วออนไลน์ ก็สแกนไปแล้วก็ได้รับบัตร เข้าสวนสนุกนะครับได้มา ไอ้เหี้ย คือวันนั้นกูเป็นฮอกอายเว้ย กูนี่แบบอย่าเฮ้ยให้ความหวังอย่าให้หวังกู เจ้าวันนั้นนี่ผมบอกเลยผม spoil เลยกันวันนั้นนี่คนแม่งแบบว่าไอ้เหี้ย World of War Z อะด้วยความที่แม่งขายตั๋วออนไลน์เอ้ยด้วยความที่มันขายตั๋วออนไลน์มันจัดโปรเว้ยจัดโปรบอกว่าโปรลอยกระทง เหี้ยแม่งจะมาฟ้องกูทีหลังไหมเนี่ยช่างแม่งแล้วกันไอ้สัตว์ช่างมัน มันจัดโปรเว้ย ค่าตั๋วเท่าไหร่วะ200หรือ150หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ไม่เกิน300นะครับ ประมาณ คร่าวๆนะประมาณ200นะครับตั๋วค่าตั๋วนะมันถูกนะครับถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยแม่งแพงมากและทีเนี้ยคนก็แห่กันมาเยอะ เพราะแม่งไม่ได้ขายออนไลน์อย่างเดียว แม่งขายหน้างานด้วย ไอตอนผมเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกมันก็พอสักพักนึงอ่ะคนแม่งแห่มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนมึงวาร์ปคนมามึงเข้าใจปะ เหมือนมึงเป็น Doctor Strange อะแล้วเปิดวงแหวนเวทอะแล้วอยู่ดีๆคนก็พุ่งแห่เข้ามาเป็นล้านอะ มันมาเยอะตอนทีหลังนะครับผมก็แยกกับเพื่อนกลุ่มแรกนะครับเพราะว่ากลุ่มแรกเนี่ยผมแม่งไม่สนิทเว้ย พอตอนใกล้จะกลับนะครับก็ มันจะเป็นทางออกใช่ไหมทางออกกับทางเข้ามันก็อยู่ใกล้ๆกัน ทีนี้ก็ไปดูทางออก ทีนี้ก็มองไปที่ทางเข้าโอ้โหไอ้เหี้ยคนอทางเข้าแม่งเป็นโอ้โหไอ้เหี้ยเยอะสัตว์ พอแม่งจัดโปรคนก็เลยมาวันนั้น รอเป็นชั่วโมงนะฮะ เกือบชั่วโมงครึ่งเลยกว่าจะได้เล่นบ้านผีสิงอะคือกูมาต่อแถวบ้านผีสิงชั่วโมงเนี้ย แล้ว กว่ากูจะได้เข้าไปอีกประมาณเกือบ2 ชั่วโมงข้างหน้า และที่ผิดหวังที่สุดคือ แม่งไม่มีความน่ากลัวเหี้ยอะไรเลยผมก็เข้าไป3 คนและที่เหี้ยสุดคือแม่งระบบ เซ็นเซอร์แม่งไม่ทำงานเซ็นเซอร์แม่งไม่ทำงานเว้ยพอไม่ทำงานเสร็จกูก็เดินผ่านไปเลยกูเดินชิวมากเลย เลวร้ายมากวันนั้นและหลังจากวันนั้นนี่ทางสวนสนุกนี่เขาก็ออกมาแถลงนะว่าเพราะเนื่องจากวันนั้นเนี่ยมันทำให้มีลูกค้าไม่พอใจนะครับพอไม่พอใจเขาก็ร้องเรียนกันเว้ยและทางสวนสนุกเขาก็ออกมาชดเชยให้โดยการ เราสามารถเอาตั๋วออนไลน์ที่เราซื้อมาเนี่ยกลับเข้าไปเล่นอีกครั้งฟรี วันไหนก็ได้ก่อนเดือนธันวา ที่ผ่านมา ครับซึ่งผมไม่ไปแล้วเว้ย บอกเลยนะครับว่าเจอแบบนั้นเข้าไปนี่โอ้กูสูญสิ้นความเป็นคนเลยกูหมดศรัทธากับ ถ้าใครมีประสบการณ์เลวร้ายวันนี้ก็พิมพ์มาได้ครับหรือว่าถ้าเจออะไรเดี๋ยวถ้าเจอแบบผมเลยสมมติว่าถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณเป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในคนที่ไปวันนั้นเนี่ยคุณมาพิมพ์คุณสามารถมาพิมพ์ได้นะฮะ แต่จริงๆแม่งก็ไม่มีใครมาพิมพ์หรอก ตัดพ้อกูตัดพ้อเอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมบางคนอาจจะงงว่าไอ้เฮียนี่พูดอะไรก็เรื่องของมึงนะครับผม เพราะวันนี้ก็ตั้งใจจะมาพูดเรื่องราวของตัวเองนี่แหละก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม เอาเป็นว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอลาตัวเฮียเลยขอตัวลาไปก่อน